พระเจ้านะครับสำหรับเช้าวันนี้ที่เรามีโอกาสได้มานมัสการพระเจ้าและขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราที่เราจะมีนิมิตเพื่อสำหรับในประเทศไทยของเรานะครับเราขอบพระคุณพระเจ้านะครับ สำหรับพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อเราปรุงให้เราอยู่ในผืนแผ่นดินไทยนี้นะครับโดยพระคุณของพระเจ้า ขอพระเจ้าใช้เราทั้งหลายแต่ละคนนะครับขอบคุณพระเจ้าเช้าวันนี้เราจะมีโอกาสได้มาเฝ้าพระเจ้าด้วยกันมีโอกาสได้มาใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมโยชูวาบทที่17นะครับโยชูวาบทที่17พระเจ้าทรงโปรดประทานนะครับแผ่นดินแห่งพันธสัญญาของพระเจ้านะครับเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ที่นั่นพระเจ้าทรงสัญญาว่าที่นั่นจะเต็มไปด้วยพระพรของพระเจ้านะครับและคนอิสราเอลก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาในแผ่นดินคานาอันนี้แล้ว ก็ขอบคุณพระเจ้าเมื่อมีโอกาสได้คิดใคร่ครวญนะครับถึงชีวิตของเราเองเราขอบคุณพระเจ้าที่เราได้อยู่ใน แผ่นดินไทยนี้อาเมนไหมครับพี่น้องเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงโปรดอวยพรเรานะครับแล้วก็พระเจ้าก็นำเราแต่ละคนนะครับให้เราได้มีโอกาสได้อยู่ในที่ต่างๆขอบคุณพระเจ้าที่เรากำลังใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า ที่พระเจ้านะครับก็บอกกับคนอิสราเอลนะครับให้เขานะครับไปในที่ต่างๆนะครับแบ่งนะครับสัดส่วนนะครับดินแดนต่างๆนะครับสำหรับแต่ละเผ่าแต่ละเผ่านะครับแล้วก็ให้เขาได้มีโอกาสได้เข้าไปยึดครองด้วยเช่นเดียวกัน และขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับคริสตจักรเมืองกาญจนบุรีที่พระเจ้าทรงโปรดตั้งไว้นะและให้เราได้มีโอกาสได้อยู่ในกาญจนบุรีนี้ด้วยกันนะครับแล้วก็พระองค์ก็มอบหมายภารกิจนะครับ ให้กับเรานะครับเพื่อให้เราเข้าไปนะครับยึดครองนะครับเราไม่ได้ หมายถึงนะครับการครอบครองนะครับอาณาจักรในโลกนี้นะครับแต่ว่าพระเจ้าอยากจะให้เราเข้าไปยึดครองนะครับแผ่นดินของพระเจ้าให้ที่นั่นนะครับเป็นแผ่นดินของพระเจ้าให้อำเภอที่เราอยู่ให้ตำบลที่เราอยู่นะครับได้รับการครอบครองให้พระเจ้าเป็นผู้ครอบครองที่นั่นนะครับให้ที่นั่นมีการประกาศพระนามของพระเจ้าได้ขับไล่อำนาจของความมืดนะครับของความบาปต่างๆที่ครอบงำอยู่ในชีวิตในจิตใจของผู้คนนั้นออกไปนะครับขอพระเจ้าช่วยที่เราจะมีหัวใจอย่างนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับในเมื่อเรากำลังใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าเรียนรู้พระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ในเช้าวันนี้เราจะมีโอกาสได้มาดูต่อเนื่องนะครับในบทที่17นะครับเราเห็นแล้วนะครับตั้งแต่บทที่16 17นะครับเป็นการแบ่งนะครับ ดินแดนให้กับพงศ์พันธุ์ของโยเซฟนะครับที่ได้รับการอวยพรเป็น2เท่านะครับจาก1เผ่านะครับก็ จากโยเซฟหนึ่งคนนะครับในท่ามกลางพี่น้องนะครับได้รับเป็น2เท่าลูกทั้งสองคนก็ได้มีโอกาสได้มีส่วนนะครับได้รับการอวยพรนะครับและเมื่อวานนี้เราเห็นนะครับเผ่าเอฟราอิมถึงแม้ว่าจะเป็นน้องนะครับแต่ว่าก็ มักจะนะถูกเรียกมาก่อนเสมอนะครับเอฟราอิมและก็ได้มีการแบ่งดินแดนให้กับเอฟราอิมนะครับไปก่อนเมื่อวานนี้แล้วนะครับ ในชื่อของเอฟราอิมนั้นมีความหมายว่านะมีลูกดกนะครับมีการเกิดผลมากนะครับและในเช้าวันนี้นะครับในบทที่17นี้ก็เป็นการแบ่งดินแดนให้กับคนมนัสเสอีกครึ่งเผ่านะครับมนัสเสนั้นนะครับก็เป็นชื่อนะที่มีความหมายว่าทำให้ลืมหมายความว่าพระเจ้าทำให้โยเซฟเนี่ยนะครับซึ่งถูกพี่ขายนะครับไปที่อียิปต์แล้วก็ไปเป็นทาสนะครับแล้วก็ ของนายแล้วก็ไป อยู่ในคุกในเรือนจำเป็นระยะเวลายาวนานหลายปีนะครับแล้วเขาก็ได้ออกมาพระเจ้าทรงยกชูเขาขึ้นและพระเจ้าทรงประทานลูกให้แก่เขาคนหนึ่งนะครับเป็นคนแรกนั่นก็คือชื่อว่ามนัสเส นะครับแปลว่าพระเจ้าทรงทำให้ลืมความทุกข์ยากนะครับลืมนะความเจ็บปวดต่างๆในอดีตที่ผ่านมาพี่น้องในชีวิตของเราเช่นเดียวกันขอพระเจ้านำการเยียวยารักษามาอย่างเราอาเมนไหมครับพี่น้องบาดแผลที่เราอาจจะได้รับในอดีตที่ผ่านมามีความขมขื่นใจนะครับขอพระเจ้าเมตตานำการเยียวยานำการรักษามายังเราแต่ละคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับพระเจ้านะครับ และนะในเช้าวันนี้เรามีโอกาสได้มาดูนะครับดินแดนของคนมนัสเสอีกครึ่งเผ่านั่นหมายว่าความว่านะครับครึ่งเผ่านะครับเขาได้รับแล้วนะครับในดินแดน ฟากตะวันตก ฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนนะครับก่อนที่ โยชูวาจะนำคนอิสราเอลข้ามเข้ามาใน ฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนนี้นะครับวันครึ่งเผ่านะครับก็ได้รับดินแดนนั้นนะครับถ้าพี่น้องดูในแผนที่นะครับก็จะเห็นนะครับว่าเผ่ามนัสเสได้รับดินแดนนะครับกว้างขวางทีเดียวนะครับอยู่ทางด้านบนนะครับของแผนที่หรือว่าทางด้านเหนือนะครับ ใกล้ๆบริเวณทะเลสาบกาลิลีนะครับและอีกครึ่งเผ่าในวันนี้นะครับก็จะมีโอกาสได้มาดูนะครับในฟากตะวันตกนะครับก็เป็นบริเวณกว้างใหญ่ทีเดียวเราเห็นว่าพงศ์พันธุ์โยเซฟก็ได้รับการอวยพรนะครับได้รับการอวยพร จากพระเจ้าในฐานะที่ได้รับพรเป็นสองเท่านะครับของ คนอื่น นะครับเผ่าอื่นนะครับพระวจนะของพระเจ้าก็บอกว่านี่คือที่ดินตามฉลากของเผ่ามนัสเสเพราะเป็นบุตรหัวปีของโยเซฟนะครับโยเซฟก็นะเป็นได้รับสิทธินะครับ บุตรหัวปี สิทธิบุตรหัวปีนั้นก็เป็นของโยเซฟนะครับโยเซฟก็ได้รับพรนี้นะครับแล้วก็นะมนัสเสก็เป็นเรียกว่าเป็น ลูกหัวปีของโยเซฟอีกครั้งอีกทีหนึ่งนะครับที่นั่นเราก็เห็นพระพรและก็การอวยพรที่มากมายทีเดียวนะครับและพระคำของพระเจ้าก็พูดถึงนะครับว่า มีลูกหลานอย่างไรบ้างส่วนมาคีบุตรหัวปีของมนัสเสบิดาของกิเลอาดได้กิเลอาดและบาชานนะเป็นส่วนแบ่งเพราะว่าเขาเป็นทหารและที่ดินตามชลาของคนเผ่ามนัสเสที่เหลืออยู่ตามตระกูลนะคือพงศ์พันธุ์อาบีเยเซอร์เฮเลกฮัสลีเอลเชเคมเฮเฟอร์และเชมิดาบุคคลเหล่านี้เป็นพงศ์พันธุ์ผู้ชายของมนัสเสผู้เป็นบุตรของโยเซฟตามตระกูลของเขานะครับก็ในตระกูลนี้ก็มี หลายๆครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ อยู่ที่นี่เราเห็นนะครับรายชื่อมีอยู่6รายชื่อด้วยกันนะครับที่นี่นะครับแล้วก็รายชื่อที่สนใจเป็นพิเศษนะครับที่นี่ก็คือเฮเฟอร์นะครับในข้อที่3นะครับของพระเจ้าบอกว่าฝ่ายเซโลเฟฮัตบุตรของเฮเฟอร์บุตรของกิเลอาดบุตรของมาคีบุตรของมนัสเสไม่มีบุตรผู้ชายมีแต่บุตรี นะครับ เราเห็นว่าเฮเฟอร์นะครับซึ่งเป็นพี่น้องที่เป็น ลูกหลานของมนัสเสนะครับมีแต่ลูกสาวนะครับลูกสาวของเขานะครับชื่อมาราโนอาฮกลามิลคาและทีซานะครับจำนวน5คนด้วยกันนะครับปรากฏว่านะครับเฮเฟอร์เนี่ยนะครับไม่มีลูกชายแล้วก็มีประเด็นเกิดขึ้นและเราได้มีโอกาสได้เรียนรู้นะครับพี่น้องอาจจะจำได้นะครับอยู่ในพระธรรมกันดารวิถีบทที่27นะครับแล้วก็บทที่36นะครับซึ่งเป็นบทสุดท้ายของพระธรรมกันดารวิถีนะครับเราเห็นว่า ผู้ บรรดาลูกสาวของนะครับเซโลเฟฮัตเนี่ยก็มาหาโมเสสแล้วก็พูดคุยแล้วก็ขอนะครับ นะให้ช่วยแก้ปัญหาหน่อยว่านะครับในเมื่อพ่อของเขานะครับไม่มีลูกชายนะครับและมีแต่ลูกสาวและจะไม่ให้ และจะทำอย่างไรกับที่ดินหรือมรดกที่ พ่อแม่ได้รับแล้วนะแล้วมรดกนั้นจะหายไปหรือเปล่านะครับแล้วก็มาบอกกับโมเสสโมเสสก็อธิษฐานกับพระเจ้านะครับมานะถามพระเจ้าและพระเจ้าก็บอกกับเขานะครับบอกว่านะครับ บรรดาลูกสาวของเขาเนี่ยพูดถูกแล้วนะครับพระเจ้าก็จะให้นะครับ ลูกสาวของเขาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับนะครับ มรดกนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างจากลูกชายในกรณีที่ถ้าไม่มีลูกชายก็ให้ลูกสาวนะครับก็ได้ เป็นคนที่ได้รับมรดกของพ่อแม่นั้นไปแล้วกันนะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่ว่านะครับลูกสาว ที่ได้รับมรดกนั้นจะต้องแต่งงานกับคนภายในเผ่ามานัสเสเท่านั้นเพื่อไม่ให้นะมรดกนั้นถูกยกให้กับ คนในเผ่าอื่นนะครับซึ่งเนี่ยนี่ก็เป็นนะหลักการนะครับเราก็ได้มีโอกาสได้เห็นสิ่งนี้ด้วยกันนะครับว่านะพระเจ้าก็ทรงโปรดนะครับสดับฟังคำอธิษฐานคำร้องทูลปัญหาหรือความทุกข์ยากนะครับของ ผู้หญิงด้วยเช่นเดียวกันพี่น้องไม่เพียงแต่ผู้ชายเท่านั้นแต่ว่าพระเจ้าก็สนใจผู้หญิงด้วยเช่นเดียวกันพระเจ้าทรงนะครับห่วงใยทั้งบรรดาผู้ชายและผู้หญิงพี่น้องถ้าเรามีโอกาสได้คิดถึงวัฒนธรรมนะครับในตะวันออกกลางนะครับเราจะเห็นว่านะครับไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลนะครับหรือรอบๆนะอิสราเอลก็ตามนะครับเราเห็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งก็คือการที่จะนะยกย่องผู้ชายนะครับแล้วก็ถือว่าผู้ชายเป็นใหญ่ นะครับ ในบ้านในสังคมและผู้หญิงนะครับอาจจะเป็นเหมือนเพียงทรัพย์สินนะครับของผู้ชายนะครับที่อยู่ในบ้านนะครับไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไรนะครับไม่ได้ให้ออกหน้าออกตานะครับหรือว่ามีสิทธิ์มีเสียงอะไรเลยนะครับพี่น้องแล้วถ้าย้อนกลับไปนะครับเมื่อ 3,000 ปีก่อนนั้นนะครับสิทธิของผู้หญิงก็เรียกว่าแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นเพียงนะครับเป็นเหมือนกับ ทาสนะครับหรือว่าคนที่นะอยู่ในการครอบครองนะครับของผู้ชายเท่านั้น แต่เราเห็นว่าพระเจ้าก็ทรงรักและก็ทรงห่วงใยนะครับผู้หญิงด้วยเช่นเดียวกันแม้ในเวลานั้นวัฒนธรรมในเวลานั้นนะครับจะไม่ยอมรับผู้หญิงนะครับแต่ว่าพระเจ้าก็ทรงให้โอกาสนะครับแล้วเราเห็นนะครับว่าพระเจ้าก็นำการเปลี่ยนแปลงมายังนะชุมชนในสังคมหรือวัฒนธรรมในเวลานั้นด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องที่รักเราก็เห็นสิ่งนี้นะครับแล้วพระเจ้าก็ทรงฟังนะครับคำอธิษฐานคำร้องทูลของเขานะขอบคุณพระเจ้าพี่น้องเราเห็นถึงพระพรของพระเจ้านะครับไม่ว่าเราจะเป็นผู้ชายเราเป็นผู้หญิงนะครับพระเจ้าก็ทรงรักและก็ทรงห่วงใยเราทั้งหลายทุกคนด้วยเช่นเดียวกันอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับเราได้เห็นเรื่องราวนี้เกิดขึ้นนะครับในมากมายในพระคัมภีร์นะครับเมื่อนะเราเห็นคนของพระเจ้านะครับให้พระเจ้าทรงนำเราเห็นพระเจ้าก็เปิดโอกาสแล้วก็ให้โอกาสกับผู้หญิงมากมายทีเดียวนะครับถ้าเราสังเกตในพระวจนะของพระเจ้านะครับเรื่องราวในพระคัมภีร์นะพี่น้องมีบุคคลที่สำคัญนะครับในพระธรรมโยชูวานี้เราก็เห็นบุคคลหนึ่งที่เป็นผู้หญิงและเธอเป็นผู้หญิงโสเภณี ด้วยในอดีตที่ผ่านมาเธออาจจะใช้ชีวิตอย่างไรก็ตามนะครับในอดีตที่ผ่านมาแต่เมื่อเธอได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระเจ้าผู้จะเข้ามาในเมืองนี้และพระเจ้าเป็นผู้ครอบครองนะครับเธอได้ตัดสินใจนะครับต้อนรับนะครับทูตของพระเจ้านะครับนั่นก็คือนางราหับพี่น้องจำได้ไหมครับ นางราหับเธอเป็นผู้หญิงนะครับที่เปิดใจต้อนรับนะครับ สายลับที่เข้ามานะครับเป็นเหมือนกับทูตของพระเจ้าที่เข้ามานะครับและนะเธอก็ได้มีความเชื่อในที่สุดนะครับเธอก็ได้ช่วยนะครับเธอได้รับความรอดและเธอก็ได้ช่วยบรรดาครอบครัวของเธอนะครับที่ เข้ามาอยู่ในบ้านของเธอได้รับนะครับความรอดนะครับปลอดภัยไม่ต้องถูกฆ่าไม่ต้องถูกทำลายพี่น้องที่รักเช่นเดียวกันนะครับเราเห็นนะครับเรื่องราวที่พระเจ้าทรงให้นะครับ เกียรตินะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้กับผู้หญิงด้วยเช่นเดียวกันนะครับและเมื่อเรามาดูในพระคำของพระเจ้าในพระคัมภีร์ใหม่นะครับในสมัยของพระเยซูคริสต์เจ้าเราจะเห็นเรื่องราวนะครับของผู้หญิงนะครับที่พระเยซูทรงนะไป แล้วก็ให้โอกาสแก่เขานะครับในฐานะที่เขาเป็นคนที่อ่อนแอเป็นคนที่นะฮะถูกสังคมดูหมิ่นนะครับแล้วก็ไม่ให้โอกาสอะไรกับเขาเท่าไหร่นักนะครับในเวลานั้นนะครับแต่เราเห็นว่าพระเจ้าทรงให้เกียรตินะครับและเปิดโอกาสให้กับผู้หญิงได้มีส่วนร่วมในพระราชกิจของพระเจ้าในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าและเมื่อเราดูลำดับพงของพระเยซูคริสต์เจ้าเราก็จะเห็นนะครับผู้หญิงอยู่ในรายชื่อนั้นด้วยเช่นเดียวกันนั่นหมายความพระเจ้าก็ให้เกียรติพระเจ้าก็เห็นความสำคัญของผู้หญิงนะครับไม่ว่าจะเป็นนางทามานะครับอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่1นะครับ ข้อที่3นะครับชื่อของนางทามาซึ่งดูเหมือนเธอจะเป็น ผู้หญิงที่ ยูดาห์นะครับคิดว่าเธอนอกใจไม่เชื่อฟังนะครับไม่สัตย์ซื่อแต่นางทามาได้สัตย์ซื่อนะครับแล้วก็ยึดมั่นในคำมั่นสัญญานะครับ เรื่องราวของ ทามานี้ก็อยู่ในพระธรรมปฐมกาลนะครับและคนที่สองก็คือชื่อของนางราหับที่เราได้เห็นในพระธรรมโยชูวานี้นะครับชื่อที่สามที่เราเห็นก็คือนางรูธนะครับซึ่งเราจะมีโอกาสได้รู้จักชีวิตของเธอต่อไปเธอไม่ใช่นะฮะคน ยิวนะครับเธอเป็นคนต่างชาติด้วยซ้ำไปเช่นเดียวกับนางราหับเช่นเดียวกันนะครับเธอไม่ใช่คนยิวแต่พระเจ้าก็ทรงรับเธอเข้ามาและให้เธอเป็น เหมือนกับต้นตระกูลนะครับของพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยเช่นเดียวกันพระเยซูก็มาในเชื้อสายของเธอและก็รวมถึงนางมารีนะครับ ที่เป็นมารดาของพระเยซูคริสต์เจ้าเธอก็เป็นผู้หญิงพระเจ้าก็ใช้นะครับผู้หญิงเป็นภาชนะของพระเจ้าและถ้าพี่น้องสังเกตในพระวจนะของพระเจ้าเราจะเห็นเรื่องราวมากมายที่พระเยซูก็นะครับพยายามที่จะช่วยเหลือแล้วก็ให้โอกาสแล้วก็ทำภารกิจกับผู้หญิงเหล่านั้นที่อาจจะถูกข่มเหงนะครับแล้วก็ อยู่ในสภาพที่อ่อนแอทางสังคมนะครับในเวลานั้น เราเห็นเรื่องราวเช่นนะครับในพระธรรมยอห์นบทที่8เรื่องราวของผู้หญิงที่ถูกจับฐานล่วงประเวณี นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของผู้หญิงนะครับด้วยเช่นเดียวกันนะครับพระวจนะของพระเจ้าก็บอกว่ามีพวกธรรมจารย์พวกฟาริสีพาผู้หญิงคนหนึ่งมาหานะครับ พระเยซูคริสต์เจ้าอยู่ที่นั่นนะครับหญิงคนนี้ถูกจับฐานล่วงประเวณี และพวกเขาให้นางยืนอยู่ต่อหน้าประชาชนพี่น้องนะฮะเขาได้ทำให้ผู้หญิงได้รับความอับอายนะครับอยู่ที่นั่นเขาทูลพระองค์ว่าท่านอาจารย์หญิงคนนี้ถูกจับขณะกำลังล่วงประเวณีอยู่ นะครับ ในธรรมบัญญัตินั้นโมเสสสั่งให้เราเอาหินขว้างคนอย่างนี้ให้ตายแล้วท่านจะว่าอย่างไร พี่น้องสังเกตอะไรไหมครับนะครับเขาบอกว่าเขาจับผู้หญิงคนนี้ขณะที่กำลังล่วงประเวณีนั่นหมายความว่านะครับไม่ใช่นะอยู่คนเดียวลำพังนะครับการร่วมประเวณีเกิดขึ้นนะครับต้องมีนะครับทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงแต่ปรากฏว่านะครับเมื่อเขาจับนะเรื่องของการล่วงประเวณีได้นะครับเขาก็ นำเพียงแต่ผู้หญิงนะครับมาลงโทษเท่านั้นนะครับแต่ผู้ชายนะครับกลับปล่อยไปนะครับในเวลานั้นเขานะก็เรียกว่านะครับ โทษอะไรก็ตามนะครับก็ไปลงที่ผู้หญิงนะครับแต่ว่าพระเยซูคริสต์เจ้านะพระเยซูเห็นพระเยซูนะรู้ว่าเขานะครับนะต้องการที่จะทดลองพระองค์นะครับพระองค์ก็ก้มพระหัตถ์ของพระองค์ลงแล้วก็เขียนนะครับตัวอักษรนะครับลงไปที่พื้นดินนะครับแล้วก็บอกกับเขาว่าใครในพวกท่านไม่มีบาปให้เอา หินขว้างนางก่อนเป็นคนแรกนะครับเราก็เห็นนะครับว่าพระเยซูคริสต์เจ้าก็ทรงเมตตานะครับแก่เธอและในที่สุดพระเยซูก็นะครับ ถามว่าไม่มีใครเอาโทษเธอเหรอนะครับแล้วเธอก็บอกว่าไม่มีใครเลยและพระเยซูตรัสกับเธอว่าเราก็ไม่เอาโทษเหมือนกัน จงไปเถิดและจากนี้ไปอย่าทำบาปอีกพระเยซูก็ให้อภัยกับนะครับหญิงคนนี้นะครับที่ถูกจับฐานล่วงประเวณีได้พี่น้องเราเห็นนะครับบทบาทในสังคมนะครับใน ปัจจุบันนี้นะครับแม้ว่าในปัจจุบันก็ตามนะครับสิทธิของผู้หญิงนะครับอาจจะมีการรณรงค์นะครับให้ผู้หญิงมีสิทธินะครับหลายอย่างเท่าเทียมกันกับผู้ชายนะครับแต่เราเห็นในพระวจนะของพระเจ้านะครับแล้วนะครับว่าพระเจ้าก็ทรงฟังนะครับผู้หญิงด้วยเช่นเดียวกันนะครับและในพระธรรมโยชูวาในตอนนี้เราก็เห็นนะครับว่าผู้หญิงก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกเช่นเดียวกันกับผู้ชายนะครับพระเจ้าก็ฟังนะครับคำร้องทูลของเธอนะครับโมเสสก็นะครับนำมาบอกให้กับเธอนะครับและพระวจนะของพระเจ้านะเปาโลผู้รับใช้ของพระเจ้าก็เช่นเดียวกันนะอาจารย์เปาโลผู้รับใช้ของพระเจ้าก็เห็นเรื่องราวนี้นะครับ แน่นอนนะครับอาจารย์เปาโลนะครับเมื่อพูดถึงนะครับ บทบาทนะครับของสามีหรือภรรยาแน่นอนนะครับภรรยาควรที่จะเชื่อฟังสามีนะครับควรที่จะให้เกียรตินั่นเป็นบทบาทนะครับที่มีนะครับในครอบครัวเพื่อให้พระพรของพระเจ้านะครับมาสู่ครอบครัวนะการให้เกียรติสามีก็เหมือนกับให้เกียรติตนเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับในลักษณะนั้นแต่อย่างไรก็ตามนะอาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้ในพระธรรมกาลาเทียบทที่3นะครับข้อที่27 28บอกว่าเพราะว่าพวกท่านทุกคนที่ได้รับบัพติศมาเข้าในพระคริสต์แล้วก็ได้สวมชีวิตของพระคริสต์ด้วย จะไม่เป็นยิวหรือกรีกจะไม่เป็นทาสหรือไทจะไม่เป็นชายหรือหญิงเพราะว่าท่านทั้งหลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องนะครับธรรมบัญญัติก็พยายามที่จะกีดขวางนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับการเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับเป็นในพระวรกายของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับสังคมอาจจะแบ่งแยกเป็นทาสนะครับหรือว่านะครับเป็นนายนะครับแต่ว่าในพระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าทรงโปรดให้เราทั้งหลายเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับในพระเยซูคริสต์เจ้าเราทั้งหลายทุกคนเป็นคนที่มีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าเหมือนกันอาเมนไหมครับพี่น้องเราเป็นลูกชายลูกสาวของพระเจ้านะครับและขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าก็ประทานมรดกให้กับนะลูกหลานนะครับที่เป็นผู้หญิงของเผ่ามนัสเสนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เรียนรู้เรื่องนี้นะครับและอย่างไรก็ตามนะครับพระคำของพระเจ้าก็บันทึกเรื่องราวเขตแดนต่างๆที่พระเจ้าให้แก่เขาและมาถึงในข้อที่12นะครับบอกว่านะครับแต่คนมนัสเสยังไม่สามารถยึดครองเมืองเหล่านั้นได้และคนคานาอันยังคงอาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้น เมื่อพงศ์พันธุ์อิสราเอลเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ได้เกณฑ์คนคานาอันให้ทำงานโยธาแต่ไม่ได้ขับไล่พวกเขาออกไปเสียทั้งหมดนะครับอีกครั้งหนึ่งที่เราเห็นนะครับว่าชาวคานาอันที่อยู่ที่นั่นนะครับก็เข้มแข็งนะครับและ คนมนัสเสก็ไม่ได้ขับไล่แต่แม้ว่าคนมนัสเสจะเข้มแข็งนะขึ้นนะครับเขาก็ไม่ได้ขับไล่นะครับคนคานาอันออกไปตามที่พระเจ้าสั่ง พี่น้องที่รักนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับแล้วก็เราเห็นนะเราจะมีโอกาสได้เห็นสิ่งนี้ว่ามันเกิดผลร้ายอย่างไรต่อเขาเมื่อเขาไม่ได้เชื่อฟังนะครับทำตามที่พระเจ้าทรงบอกเขานะครับ และพระคำของพระเจ้าก็พูดถึงต่อไปตั้งแต่ข้อที่14นะครับจนถึงข้อ18นะครับและคนเผ่าโยเซฟนะครับคนเผ่าโยเซฟก็หมายถึงทั้งคนมนัสเสแล้วก็คนเอฟราอิมก็มาบ่นต่อว่านะครับ บ่นต่อผู้นำนะครับโยชัวในเวลานั้นนะครับ ในข้อที่14บอกว่าคนเผ่าโยเซฟได้พูดกับโยชูวาว่าทำไมท่านจึงแบ่งให้เราได้เพียงส่วนเดียวเป็นมรดกในเมื่อเรามีคนมากมายเพราะว่าพระยาเวห์ได้ทรงอวยพรเรามาจนถึงบัดนี้นะครับนี่ก็เป็นการที่เหมือนกับมาบ่นต่อว่าโยชูวาว่าทำไมเราได้น้อยนะครับทั้งที่พี่น้องดูในแผนที่แล้วนะครับก็จะเห็นว่าแผ่นดินนั้นก็กว้างใหญ่จริงๆนะครับแต่เขาก็ยังมาบ่นนะครับเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยนะครับเป็นคนที่สำคัญนะครับเป็นคนที่ เป็นเผ่าที่มีประชากรมากพระเจ้าอวยพรเขาเนี่ยนะเขาเป็นเชื้อสายของโยเซฟนะครับเขาเคยช่วยเหลือบรรดาพี่น้องอะไรต่างๆนะครับมากมายนะครับก็เรียกว่า นะคิดถึงนะตัวเองแล้วก็นะคิดว่าตัวเองนั้นเนี่ยนะเป็นคนที่นะพระเจ้าอวยพรนะครับเขาต้องได้มากกว่าคนอื่นนะครับ นะเพราะว่าพระเจ้าอวยพรเขาเรามีคนมากแล้วทำไมนะได้เท่านี้นะครับพี่น้องนะฮะนี่ก็อาจจะเป็นการบ่นและต่อว่านะครับโยชูวาปรากฏว่าในข้อ15ฝ่ายโยชูวาตอบพวกเขาว่าถ้าท่านมีคนมากมายและแดนเทือกเขาของคนเอฟราอิมแคบไปสำหรับท่านนะครับถ้าสิ่งที่ท่านได้รับมันน้อยเกินไปนะครับจงเข้าไปในป่าแผ้วถางเอาเองในที่ดินของคนเปริสีและคนเรฟาอิม พี่น้องที่รักนะครับนะ โยชูวาก็บอกว่าถ้ามันแคบเกินไปถ้าในเมืองที่เขาไปยึดอยู่นั้นหรือว่าในเทือกเขาที่เขาเข้าไปยึดครองเนี่ยมันน้อยเกินไปก็ให้เขาเข้าไปนะครับแล้วสร้างเมืองนะครับของเขานะครับแล้วก็เข้าไปในที่ดินที่นั่นแล้วก็จัดการนะสร้างแล้วก็ยึดครองที่นั่นแล้วก็อยู่ที่นั่นนะครับและคนเผ่าโยเซฟพูดว่าเดือกแดนเทือกเขานี้ไม่พอสำหรับพวกเราเขาก็ยังยืนกรานบอกว่านะไม่พอมันเล็กเกินไปแต่คนคานาอันทุกคนซึ่งอยู่ในที่ราบนะมีรถรบทำด้วยเหล็กทั้งพวกที่อยู่ในเบตชานกับหมู่บ้านรอบๆเมืองนั้นและพวกที่อยู่ในหุบเขาอิสราเอลนะครับเขาก็บ่นนะครับบอกกับโยชัวบอกว่ามันน้อยเกินไปการที่เขาได้นะเมืองที่อยู่ทางภูเขานะครับบนภูเขานะครับที่ราบเนี่ยก็มีศัตรูมีคนคานาอันอยู่ที่นั่นนะครับเขาแข็งแกร่งนะครับเขามีรถรบทำด้วยเหล็ก <coughs> นะอยู่ที่นั่นนะครับเหมือนกำลังจะบอกว่านะครับเขาไม่สามารถที่จะเข้าไปนะยึดครองได้นะครับสิ่งที่โยชัวให้เนี่ยมันน้อยเกินไป พี่น้องที่รักนะครับบางครั้งนะครับหลายคนก็ดูเหมือนว่าพยายามที่จะเบ่งพยายามที่จะใช้อำนาจพยายามที่จะโอ้อวดยกตัวเองว่าตัวเองดีนะครับตัวเองมีกำลังมีความสามารถนะครับอยู่ท่ามกลางพี่น้องแต่ว่าเมื่อเจออุปสรรคเมื่อเจอปัญหาจริงๆแล้วนะครับกับนะมีแต่ความกลัวนะครับไม่ได้มีความกล้าหาญอย่างที่เขาพูดอย่างนั้นเลยนะครับบางทีก็ พูดนะเวลาพูดก็พูดใหญ่โตแต่ว่าเวลานะครับเจออุปสรรคปัญหาต่างๆก็ไม่ยอมที่จะสู้รบนะครับไม่ยอมที่จะลงมือนะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาพี่น้องขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะมีโอกาสได้สำรวจชีวิตของเราเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับที่เราจะไม่โอ้อวดเราจะไม่ยกตัวของเราขึ้นอาเมนไหมครับพี่น้องแต่ว่าเราจะนะเชื่อวางใจในพระเจ้าเสมอนะครับแล้วโยชูวาก็บอกกับเขาในข้อที่17บอกว่าแล้วโยชูวาจึงกล่าวแก่พงศ์พันธุ์โยเซฟคือเอฟราอิมและมนัสเสว่าท่านเป็นพวกที่มีคนมากและมีกำลังมหาศาลนะครับถ้าดูภายนอกแล้วนะครับเขาก็เป็นคนที่มีคนมากจริงๆเขาก็บอกเองนะครับเช่นเดียวกันในข้อที่14บอกว่าเขามีคนมากมายนะครับมีกำลังมากนะมีกำลังมหาศาลนะครับมีเยอะแยะความจริงแล้วมันนะยิ่งใหญ่มันเยอะมากนะจริงๆแต่ทำไมไม่ใช้กำลังนะที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้แก่เขานั้นนะครับไปนะทำนะตามที่พระเจ้าทรงนะบัญชาแก่เขานะครับพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าอวยพรแก่เขานะครับทำไมเขาไม่เข้าไปยึดครองนะครับในแผ่นดินที่พระเจ้าทรงบอกนะครับพี่น้องนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นบทเรียนสำหรับเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่เราเมื่อเราพระเจ้าประทานให้แก่เราเราขอบคุณพระเจ้าแต่ขอพระเจ้าช่วยที่เราจะใช้ความเชื่อของเรานะครับอย่างถูกต้องอาเมนไหมครับพี่น้องไม่ใช่เพื่อในการที่จะมานะเบ่งมาโอ้อวดกับพี่น้องของเราแต่เราใช้สิ่งนั้นเพื่อทำภารกิจของพระเจ้าเพื่อให้น้ำพระทัยพระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จหลายครั้งหลายคนอาจจะอยากจะให้พระเจ้าอวยพรเขานะครับโดยที่ไม่ได้ออกแรงอะไรนะครับอยากจะให้พระเจ้าอวยพรเขานะครับเขาเป็นคนที่สำคัญนะครับพระเจ้าต้องอวยพรเขานะครับ หรือนะครับให้ไม่อยากที่จะ ใช้นะครับนะความสามารถหรือที่พระเจ้าประทานให้แก่เขาเลยขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะมีท่าทีที่ถูกต้องด้วยเช่นเดียวกันและโยชูวาก็บอกว่าเขามีกำลังมากมีกำลังมหาศาลนะถึงแม้ว่านะ ที่ที่เขาอยู่นั้นจะเป็นป่าดอนก็จงแผ้วถางและยึดครองไปจนสุดเขตเถิดนะครับพระเจ้าก็อยากจะให้เราทำอย่างเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถอาเมนไหมครับพี่น้องที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้แก่เราของประทานที่พระเจ้าให้กับเราความสามารถที่พระเจ้าให้กับเราและพระเจ้าก็อยากจะให้เราใช้ในสิ่งนี้นะอย่างเต็มที่เต็มกำลังนะครับแม้ว่านะคนคานาอันจะมีรถรบทำด้วยเหล็กและเป็นคนเข้มแข็งนะครับนะโยชูวาก็บอกนะจริงอยู่นะครับศัตรูนะครับหรือว่าที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยมัน เขาเป็นคนที่เข้มแข็งหรือปัญหาที่เราต้องเผชิญเนี่ยมันอาจจะยากนะครับลำบากแต่ท่านจะสามารถขับไล่เขาออกไปได้ แต่พี่น้องที่รักนะครับพระเจ้าผู้ทรงอยู่ในเราจะทรงช่วยให้เราสามารถพิชิตปัญหาอุปสรรคต่างๆที่อยู่ตรงหน้าเราได้อาเมนไหมครับพี่น้องถ้าเรามีความเชื่อในพระเจ้านะครับและเราเห็นสิ่งนี้นะครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่แทบจะตรงกันข้ามกับชีวิตของคาเลบก่อนหน้านี้พี่น้องเห็นไหมครับนะครับนะเผ่าโยเซฟที่อยู่ที่นี่นะครับบอกว่าโอ้เขามีคนเยอะมีกำลังมากแต่เขาไม่อยากจะทำอะไรอยากจะอยู่เฉยๆอยากจะให้พระเจ้าอวยพรเขาแต่ตรงข้ามกับคาเลบนะครับแม้ว่านะศัตรูจะตัวใหญ่โตแต่เขาเลือกที่จะเชื่อในพระเจ้าและรู้ว่าพระเจ้าจะช่วยเขาให้เขาสามารถพิชิตอุปสรรคปัญหาต่างๆได้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับในการคิดใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าและนำพระคำของพระเจ้ามาในจิตใจของพี่น้องในชีวิตของพี่น้องและให้พระคำของพระเจ้านะครับสอนเราเตือนเราและช่วยเราในการที่เราจะดำเนินชีวิตต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ